จับเลต้มไก่ด้ค่ะต้มไกอ่อ่าแล้วขับปุ่นคุนเนาขุนขักอยู่เนาะน้ำแกงย่างค่ะน,น้ำปลากับสิ้นหมูโ,โดยลองเบิอง <c oughs> มีมีขบมีมังหุงอยู่ไดน โดยใช้ละตีเป็นมือเป็นเป็นแม่ครัวบู้ด or ูหาตามอังหงนะโอ้ทงคุณมาเลยทำคุณตีเอาเดิมเ่าเป็นอะไรกะเต็ดเองโดยโดยไปบิงว่ากินเพื่อเพื่อนแน่เพื่นวะมีอยู่ ตีเอาเด้อเป็นยังไงก็ไดนนี้ตางวเม่ขัวเห็นมาพี่เด้อทั้งพี่เด้อยังกดีเลยอาุปน่เล่นังเลนนเล่้โได้เป็ตาบกินบอก สุขภาพม้นีใจไ้น่องสุแล้วตักเม e ื่อไปเลยกะปุ่นบ้านเอาหิดลายอยู yes, <S 2> <S 2> ่พุ่บานเาเอขันมาสวรรค์เนะบริกินกับปุ่นเนรียกว่าบูฮอดทาธาุหมนสุสวรรค์เนาะย้อนหินแต่ป่า สบายดีเด้อมาแล้วบ้านนี้ฮ่อนแน่เนาะโดยอมาแล้วพี่น้องเลยคนฮ่อนแน่เพราะบุ๊คเขาบนอยู่ข้องเลยไงผมว่าเออฮะ รอคุณนองหุ้นกิตะหอยู่ไนเลี้ยงทีละม่ทเลยต่อไ่ายี่น้เด้วยให้สบูดีใจเลยันี้่นาัวเลยประเดี้ส่าวตีหนาไข่าวคนนี้้ขาวเยตขปุ่น บอลมาแบบว่าเพิ่นจับเนตักเอาเรพ้องักอยู่นี่เลยเฮียอยู่หันโดยอันนี้ต้มไก่ี่เพอนโเฮอเนาะเยด้ต้อ่ได้ยีมันมีแต่กันเยอะแยงออด่เหมอัวพืชื่อหลาย่อหนึงชื่อชาวคมเชืยวให้เพื่นตักเองเนาะพี่น้องเนาะอ นั่อเลยซื้อรายจะได้ในกระปุ่นัซื้อร้ายกระปุ่นนั่งเบีง้า่นนั่งเบียงเลยห้าสามศ้าห้าสามศูเอาเท้าาบอ้นเข้าานด้บตาะ่กู้เ่าไรจะเ่ากระปุ่นให้ทั้งเม่นจับเลยกระปุ่นต้มไก่ด้ค่ะต้มไก่ต้มไข่หมไข่หมโอ้หาไปพิงบไปบอเมื่อหาไอพิง

คุณคักอยู่เนาะน้ำแกงยางอ่นน้ำปลากับสิ้นหมูโดยลองเบง้มีมีขบมีมงหุงอยู่ไหนโดยใช้ลตีเป็นมือเป็นเป็นแม่ครัวบงดูหาตามมงหุงนะ ตีม <mm ึงาเลยต้งข้าบ้านไม่กลัวไม่กินปวดปวดนั่งน an> ั่งมานั่งที่ใช่ใู้ดเมตุอ่มาพีก็ได้เมตุสูดมาสีวยมาเนะให้พ่อเจ้าพ่อจะเปิดผ้มตุมานั่งที่เมื่อหกสิบงหอมาหอดแล้วพี่น้องเอ้มาหกสิบสอง โอ้ท oh, ั้งคุณมาเลยทั้งคุณตีเอาเดิมเ่าเป็นอะไรกะเจ็ดเองโดยโดยไม่บิงกว่ากินเพื่อเพื่อนแอ่เพื่อนวะมีอยู่ม่เมืากปไ่อมอยู่ตัวไก่

กินเลยาในหรหลตีร่งมไก่ลค่ะจขายดีนงามสักงานนี้ให้เพื่อนตักเองอบุญเลยสีเพอพระน้องพมีบอบาๆได้ยินค่ะเนี่ยแม่บามากสบายหนุ่ยคอยตักใจ่ดูคจนบมนออนคือ ภัตวรรค์เลยอ้าวพัตวรรค์หาเจ้าตาแก่พ่นงวงพอด้มาดีเสียนยจังหวะให้ม้แก้ยนต่ตู้โด้ตู้ให้เพื่อนกินแล้วแหละพี่น้องเลยเ้ามานั่งน้ำลูกนลำลานอันนี้หันพี่น้องไม่บิ้งเล้วไม่ตู้เด้อโดยตู้ก็งงงแล้วไม่ตู้ก็ได้พี่น้องไม่บิ้งเด้อโดย เอานางกับลูกกับร้านแม่เอ้ยนี่แหละเนาะไม่บิ้งบริมากะะพี่น้องเพื่อนเออติเอาเด้อเป็นยังไงก็ได้พูยิ้มางมาเม์กลัวี่ทุกทีเสียพี่เด้อทั้งพี่เด้อ

นั่งอยู่ในหันแหละไปเ้ันจ้าได้บริเกจ้าบอได้กินขปุ้นบอกโอ้กินตามก่อนนี่ได้น้ำตาลคนหนาใส่ก่ะมีน้ำตาลอยู่ ตุ่ไก่นี่ยโดยตุ่มไก่หั่นมันมันขาดสมน้อยนึงพอดีเนาะโดยแด่แด่กินกินไม่ซอสละไม่รสกุ้ก้อนไม่ตีไม่ตีแน่ถือว่าเพื่อนลูกไม่บิ้งพี่น้องเอ้ยเอืยไม่บิ้งครับลูกสาวเพื่อนมาฮอดเลยกินข้าวกินน้ำเออล่ะกินได้ไหมเออล่ะ กกินตกน้ำการฟาเข่าสามาคีเนาะเก็บไว้เปที่ระลึกเน้เก็บภาพทรงจำเหียกินน้ำผึ่นก็ได้ละรตะตีอันนี้ฮะลูกไม่บิ่งเลยนอลย้องเอยแมน ไนี S <s <uk as> ่เดอเอกินะ่บอย่องกินแล้วบอกอึ่งนะกินแล้วบอกกินก้งกินนี่ได้ตอนมาอันโดยรองตำมุฮงเ่บอบบเพชรเป็นได้ขาชิกินได้ สบายดีเด้อโดยสบายดีสมุนสบายดีบ่ซ้สิบ่สบายดีปานใดเนอนบ่นอโอ้ยสิบิลมสโอ้ยเย็นอยู่บ่เตหน้าเออลเ มันมีทามไดอเลยวีก็มอันนมันจะดมเาำข้างกาแดดซ้ำเนาะพวกมันมีคนบนนั่งแค่ตกแดดวันจะบอมีลมเลยเนะไม่ได้แบบนี้กระเกลมบอกมีเลยมีแดลมลมอ่ะเย็นอยู่ไหนย็นอยู่ เจ้ากินแล้วบละเจ้ากินแล้วเขาไม่นเอาลมไอ้เลมไอ้น้ำเดีทีว่ากงนิดหน่อยีมากเปิดเปได้เกันหนึงแล้พี่น้องเอ้างอีกดตทอดปลากินแ้ะกินกระตมังปลาทูกินลยวบ่โอ้เจ้ากินโนเจ้ากินนี่ยะค่ะไน้ได้ได้เดี๋วกิน nàng con, men bì đi, đi khảo này, này, hoa học khảo im leo, của thân sim xem đấy, cô hệt cả ไมตู S <S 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 ้ขึ้นม่ตู้ไปเท่าบบกินบอกดูคำดันดีใจได้น่าดูแล้วบอยู่บสาวแซ่บจบ พขปุ่นกราทหอีเาเลื่อัจากวัดอืมลองลองลอซีมเบ้งกินกินเพื่อแม่ครแน่ไม่บิ่งกินเพื่อในเด้อเพื่นวะโอ้จับไงแท่น้เนาะเอาจับหนึ่งคอยเคยไปบวักเซีเคยไปแต่วัดภูกายบอกโอ้กายปักเซ่ ก้เพิ่มรากาป่ะซมวยหอมจำปะซักโอ้ดยมามาิบกนยบอกนดเแวคนดูดม่นบอกาจมาจะกินข้าวักกางเากินข้าวไร้ไร่เลยเขาหลอกไร้ไร้นี่ยระเดี

เลยไ้าวมเนเอนันหมเบอเียยเขุในต้องขออนุญาตยกเนกาะมันจังแซบ <c oughs> อบ ยเยียนที่เปนไ่ตอนนั้นร้องผงไปเรียนใหม่ือกันเป็นไ่เจนี่เลยนะไก่้เป็นนมูกลเป็นเจ้าเต๋บมีกะปิเนาะลืมอะไรกับกัดกะปิหมกเพชรช่วงนี้เนี่ยเป็น มอพื่อคนจีนนะอยู่ในโรงเรียนมีเอ้โอ้อยู่น้ำโรงเรียนมีาเอเลยเรียนีเอรู้กันมเอรอเียนเดียนีเเืนเท่าไรนะแต่แนแต่คาว่นบอกแมนจะไป กิ่เหล่าแรกตอนสารูกระปุกังแต่งมันยังอ่ม่บอกนี่านเรี่อมินนเขาเองเะว่าคือลำพิงเล่าใต้นนี่เป็นตัวกดุ้กระปุกบ่้างจับเลยเจ้าค่ะจับหนึ่งโชว์เลยจับหนึ่งไงเออจับหนึ่งะองอกจับได้่เอาอะไรอือ ào, ừ, à uh, tổn bò, tổn, ao, lấy lại tổn, ha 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 ha, má, ơi, tổn cái, này cái đây na, chú mua tổn, này, xiềng này, mất tinh này, hả, tinh mất này, lai u, lai, lai tinh gì, <laughs> say, ju, say tinh đâu, à. กอ๋อโอ้ตายจะนุ่มลวก็นุ่งหน้านุ่งหน้าถ้ามันถลนัดมาถูกแล้วเขาจะมีน้ำมาได้คนละลวงนั้นชวงนี้มัน้วงเลยเลือมมวนเลยโก้โก้ติดมือคนเป็นเทียน ไม่ใช่ครับ้คบนเบือจะขว่ยจังเลยโอ้ตวน่เน้ายทำเดือทำเดือเชี่ยห้องยางเื่อเรืออยู่ยังไลอยู่ก็เอาเอาแต่น้ำตอนมาเอาเอ้ท่นื่อะไเสญ่เนาะอันนี้เนาะ เห็น si? ่ยจะมา่ปลาสินมันโมสะไม่ตดจินเหรอจีนแล้วนกปี๊ดตั้งแก๊สใสแที่มึงตดแกติดนเชนซี่กระปุกหมาแมนโดสิบสี่แมนโดสิบสี่พันมาไปจากไหน ชิดสูด้ก <c oughs> ็ว่าช <c oughs> ิดสูอะไรแยหนามายเขาบอกว่าแย่หนามเขาอกหนามายแล้วบอกัก้านเลยกเอ้าหารจะแซ่บอยู่ะนเสต็ปลออ เสียแน่จ็บเจ็เรื่องอาหารวันนี้เ่อแ่แมได้กินอไมพานาะมนไหนมากเสียนาฮ็ดินเฮ็ดอันนี้นี่ยโดดมึงแก่งมาตอนเล่อันนี้โดยเคยขยเสื้อหางเซื้อมัมทาเยมัดเบิรดบนม้อเจดีนเฮ็ดทาให้ดีเน่าวกนจ็คกับอะไรเขาด้เอดินเฮ็ดทางก็คายเฮ็ดันีพวกม่งบออยู่พุนะ

คนงานเจ้าหรอนะเอคงานเจ้าน่ะืมเลยเฮเฮ้อ่านมี้เเยอาุกซุกนี่เนี่ยกาุนี้ยเล่นนีบ่นาั่เดกขึ้น้อนมาเนี้ยฮ่าบนตุ้มจะให้ากี้ยนนอกขายืก่านะเบิสเยเายังขายอยู่บ่ขายตลอดใครากีนกันมาบ้าการฮ้อนหนาสีแดงต้มเต็หน อือ1780บัดนี้ก็เลยใช่บ่เคยบัดนี้เฮาปะแล้วมันก็ดำบ่บ่ได้ดํบ่ได้ดำาเลน่ะเฮาตากแดดคู่มือได้านเลาธรรมชาตินึงก็เป็นเดือน91เฮาใช้91นขาเอาประมาณเท่าไหร่8,000บ่ วันนี <lok> ้เพิ่นกินทางตุมไก่ทางกระปุ่นี่นองเลยดีใจลายแม่เพิ่นนั่งเบ่งอยู่แล้วตอนนี้ฮะแ่ไม่ตู้อ้อเ่ินไม่่ตู้อึ้งมเมตุอึ้งบอกดูควาดีใจง่ายากเลยอ๋ออันตักเมื่อไปเลยะุนานเอาเห็ดลายอยู่บุนานเาเออ ขันมาสวรรค์เราบริก้กินกระปุ่นเลยแสดงว่าบุหอดพังท่เนียนสสวรรค์บนอืมดีกว่าน็ดแต่ปลาสเซโน่บริกรินไกลด้วยว่าปลาสเอโนเออทำเมื่อบันโคกเป็ได้กินแกงไม้กวนน้ไม้สห็นจ่กระบาขันมาหวหนาหันซื้อเห็ดฮานอยกระบะเห็ดแกวสมบุญีโดมกระเบืดนงหมันคือกันนอก เมยได้เลยมาดินหลกินที่ก่อนเมื่อวานมัินดอีก้โอ้มากขึ้นมากเอาหาพัดเครื่อาหาคืกาันิดทนะ่วยสามซิบกนงรถเยี่กับพุ้นว็จะทัาต่อ ไปไหนคนายันเจ้ากินกะปุนก่อนเาเ้าเลยจะบอกเราหรอจะบอกเรากินอ่ไวบอกไปเห็ดได้ละน้อยหาใหาัไปเม่เขาเอาเขาบาดน้ำนอนมันแดดเด้อมันเหาะนายเหาะมันแตกบ้าถือนหมดเนะนี่เราเาน้าื สร้างฮับเบิลนกหนึ่งไได้เพิ่อนนะบ่ได้ออกมากินนอกเพิ่อนคือชิมเนอิ่มบอหรือว่าจังไรแล้วสร้างค่น้อยหอเมื่อวิ่งบอหรือว่าจังไรสร้างกัไรเมื่อเอนนั่นดินเมื่อาเมียกับมนเมื่อเอารวเป็นบมมีนจไปซื้อกินอย่างี้ แม่นแอบพอเบื hmm. mm ้องตัอเขาแต่นี no ่ไปเพื่อนเฮากับประมาณรักกวนนเลยเนาะประมาณรักปลายหรือว่าเพื่อพูดอซ้องแหลกมาลักสามปุ๊บไล่ต่อเนูพี่ด้อาหารท่านทครื่องต้องลงมาอิ่เมเฮาจับหนึ่งกินกินมัมันมันมนมัน่หไสิลงมาัส้น

เอาตูคำบอกกินบอกไม่โตอืออึ้งวะ <c oughs> มันได้ผักบัวผักเทียมพี่น้องเอ้ยมักเซเวอร์ลายลีนอะโอ้หมักิกบอไม่นี่มักิกติโอผักเทียมผักบัวมักเซเวอร์ผักสู้ผักสู้บ่เอิญทุกคน,นโอ้อันอนี้อะไน

แสบแ่บพี่น้องเลยมันกินเข้ากระปุ้นเนาะกระปุ้นแล้วก็ตุมไก่น้ำเอลาเบิดไลาจับเติมเลยเอลาโอ้เอจเทืออะไรบ่นเนียจน้อยจ้าน้อยดุมไม่นาจอยจะลาสองเทือสองเทือจ้านึงสามจับจ้านึงสองเอล่าตบไทยพ่อยันนี่ค่ะ แซบบอยู่เวล่ะตีนอืมตีนพอทุกสามจับเราอ่ะตองตีเลยตีขนาดนั้เนาะร้ายตีนตีเลยชอบตีเลยเลยตีนมาสบายอิ่มเนาะสุขุสุขคนอิ่มอยู่เนาะแม่เนาะทางนี้เนาะโดยโดยขอบใจคือกัน และมาฟานเแมาูปากเซเลยว่านาปากเซแป้พุนว่าเรือเลรือกินแลวก็ดีเนาะดีกว่าป่พอเรือดือโดยเเจนเลือพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแห้งไม่บิงพอเพ็ดทั้งผุ่นกระไดเนาะไปเนาะไปพี่น้องเอ้ยฮะไนคลิปนี้กระไดสิได้ขอจบคลิปบึงน้ำข้าปุ่นขาก่อน พี่นอ้องเอ้ยยังบักลายๆเนาะเนาะ,นะคลิปนี้การพี่นอ้องเอ้ยทางเอ้ยของแม่บิ้งมันก็ลูกสาวเพิ่นเนาะเพิ่นมาพี่แหละพี่นอ้องเอ้ยกินข้าวกินน้าเน,นาะจังไรพบพ่อกันคลิปหน้าเดินมาเยีเ่ยมยาเม่ตูคุค้ำพี่นอ้องเอ้วยเออว่ามีข่าวดีอยู่ได้พี่นอ้นองเอ้ยเนาะรอลุ้นกันไปพี่นอ้องเอ้ย ดีใจเนาะที่ว่าแม,แม่เพื่นมาเยี่ยมยมามครบคัวของแม่บิ๊งพ่อเพชรเนาะจังไรก็ขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะบ่พามีกะหักตอนเพื่อนยังดีพี่น้องเลย่นแหละมาแต่ปากเซ่นแหละพี่น้องเลยทางใต่นแเละเนาะ,ะสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบ,บายดีได้พี่น้องเด้อ